สวัสดีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักและทุกท่านนะครับเนาะ เช้านี้ครับ ผมสิพามาเบิ่งใบไม้ฝาแฝดนะ มันเป็นใบไม้ฝาแฝดพี่น้อง ก็เลยเอามาให้กันเบิ่งนะครับเนาะ ผมก็เพิ่งเคยเห็นนะ สำหรับใบไม้ฝาแฝดครับ เดี๋ยวผมสิพามาเบิ่งเด้อ สำหรับใบไม้ฝาแฝดครับ เป็นจั่งใดวะติครับ สำหรับใบไม้ฝาแฝดเนาะพี่น้อง นี่นะครับ นั่นก็คือ นี่ครับ เห็นบ่ เป็นใบไม้ฝาแฝด <laughs> กะถือว่าแปลกนะครับ เคยเห็นแต่ <coughs> คนแฝดนะ งูแฝดออกหัวออกแฉกออกลูก ออกมาเป็นหัวติดกันนะ อันนี้ผมหาแต่เห็นนะครับ ใบไม้ฝาแฝดพี่น้อง เป็นอิหยังล่ะเขาเอิ้น ซึ่งก็ดูแปลก แปลกนะฮะ แปลก นานๆ จะได้เห็นทีหนึ่งครับ ของแปลกแบบนี้นะพี่น้องเนาะ กับใบไม้นะครับเนาะ ใบอิหยังวะติ เดี๋ยวผมจะบอก พี่น้องฮู้บ่ รู้ไหมครับว่านี่คือใบอะไรนะฮะ ให้เบิ่งเด้อ ก็ออกมาก็ตามธรรมชาตินะครับเนาะ ลวดลายตามธรรมชาติ ซึ่งก็แปลกตาดีนะ ผมก็เลยได้นำมาฝากมาต้อนพี่น้องนะ ให้มาเบิ่งนำกันนะ โดนๆ นะ ก็จะได้เห็นใบไม้ชนิดนี้นะ มันกินได้นะ ผมก็กินอยู่ประจำแหละนะครับเนาะ ใบนี้เขาเอิ้นว่าใบหนานเฉาเหว่ยนะ หรือว่าใบป่าช้าเหงานะครับพี่น้อง อันนี้เพิ่นก็คือสงสัยเพิ่นสิเหงาครับ สงสัยเพิ่นสิเหงา เพิ่นคงจะเหงาแฮงนะครับเนาะ บัดนี้เพิ่นก็เลยต้องออกมาเป็นใบไม้ฝาแฝดนะครับ <laughs> ก็บ่เป็นหยังครับ จั่งใดก็สิเข้าปากสังกรคือเก่าล่ะครับเนาะ นี่ผมสิหย่ำกินให้เบิ่งเลยครับ สำหรับใบนี้นะ ผมก็ไปเด็ดมา ว่าสิไปเด็ดมากินล่ะพี่น้อง มาเจอก็เลยถ่ายให้พี่น้องเบิ่งก่อน เอา ก็สิกินให้เบิ่งเลยครับ สิกินให้พี่น้องได้เบิ่งนำนะครับเนาะ นี่คือเป็นสมุนไพรนะครับเนาะ เป็นสมุนไพรหนานเฉาเหว่ยนะ บางคนกินบ่ได้ก็ว่าขมนะครับ แต่สำหรับช่างกรกินบ่อยครับ พอกินบ่อยแล้วมันจะเริ่ม กินบ่อยกินได้ครับ เป็นสมุนไพรนะ กินไปครับ มันกะต่อต้านอนุมูลอิสระนำเนาะ สำหรับใบไม้นะครับ อ่ะ พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้เท่านี้แหละครับเนาะ สวัสดีครับ